ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฮอยเขาเจ้ามางัดเล่น ฝรั่งมันฮอยงัดเล่น พุ้นน่ะ งัดเล่นพุ้นน่ะ จกตรงกลางแน่ แหว่งไปเบิดเอาโลด อยู่นำพื้นน่ะ ฮอยเพิ่นงัด พากันงัดเล่น แม่นฝรั่งล่ะติ เบิ่งแน่จ้ะ สุดยอดบ่ อันนี้สิเอาไว้นี่ แต่ว่าอันนี้สิเอานี่ อยู่ข้างทางบ่เอาบ่ได้จ้ะ บ่ได้กินดอก พุ้นน่ะ อันนี้เอานี่ สุดยอดเลย ถ้าเจ้าบ่เอาเจ้าก็บ่ได้กินแล้วนี่ น้อยก็สิเอามื้อนี้ ฮอยเขาเจ้ามาเลี้ย แบ่งไว้ ตรงใดดอกน้อยก็จ่งไว้ เอา เหี่ย นี่ อันนี้เอาไว้ นี่อันเอาเนี่ย ตรงที่เขาเจ้าแกะแล้วเฮาเอานี่ เอาไปครึ่งหนึ่ง สุดยอดเลย โอ้ อันนี้น้อยโพด สุดยอดเลยว่าซั่นเถอะ น้อยโพด เอาบ่ได้แล้วติ ต้องเอาจ้ะ นะ อันนี้น้อยเฮาก็จ่งไว้ แบ่งกันไป ขาวจุนพูนเลยว่าซั่นเถาะ เบิ่งเด้อ ตาสะออนนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ ฮอยคนงัด ขออนุญาตเอาช่อนี้เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น ขาวจูนพูนเลย สุดยอดอีหลี บ่เอาก็บ่ได้จ้ะ เพราะมันอยู่ล่อตาล่อใจคนอื่นเหลือเกิน พุ้นน่ะ ดอกกำลังพอดีดอกจ้ะ พุ้น ขาวจูนพูนเลย อีสะออนเนาะพุ้นน่ะ สะออนคักแน่ สะออนโพด สะออนโพ จ่งไว้มันใหญ่ ไผมาก็ให้เพิ่นได้เก็บเอาพุ้น ทั้งปลายพุ้นยังน้อยๆ อยู่ สั่นเป็นสั่นอยู่พุ้น ปล่อยเพิ่นไว้ซะ ไปจ้าเฮา จืดแต่ละทีก็ยังดอกน้อยๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะ ปลานิลจ้า นึ่งปลานิล นึ่งปลานิลสองตัว เห็ดนางรมฉีกครึ่งหนึ่งแล้วเด้นี่จ้ะ ปิดไปเลย โอ้ แสบนิ้วมือ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง แสบนิ้วมือจ้ะ ใหญ่คักพุ้นน่ะ ปลานิลใส่เห็ดนางรม เห็ดหูหนูนี่ ลองเอาเห็ดหูหนูนึ่งใส่นำกัน ปกตัวปลาไว้ ข้างล่างใต้ปลานี่ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อจ้ะเด้อ ใส่ไว้บ่ให้มันคาว เห็นบ่ล่ะ ฮะ มื้อนี้สินึ่งปลาใส่เห็ดนางรม แล้วก็สิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดจักหน่อย สดร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ นึ่งปลาค่ะ นึ่งปลา แกงเห็ดนางรมใส่หน่อไม้ ใส่เห็ดหูหนู มีเห็ดหยังก็ใส่ลงไปนะจ๊ะเนาะ ใส่จิโปมกับใส่อิหยังล่ะ ตัวจักจั่น เพิ่งลดไอ้หม้อลงเดือดพุดๆเลย อันนี้ก็นึ่งปลาค่ะ นึ่งปลาใส่เห็ดนางรม ใส่เห็ดหูหนู โอ้ เห็นบ่ล่ะจ๊ะ <laughs> เปิดเข้ามาปุ๊บเดียวหน้ากล้องข่อยไปเบิดเลย เบิ่งใหม่ อันนี้ผัดพริกหยวกถั่วฝักยาว แล้วก็พริกหยวกขาวกับพริกหยวกแดงนะจ๊ะเนาะ หอม ใส่หมูจ้ะ สีสันสวยน่ากิน ผัดหมูสับใส่ผัก ใส่สารพัดผัก ผักอิหยังที่ถั่วฝักยาว พริกหยวกติจ้ะ สีนอกกล้องงามกว่าในกล้องพุ้นเด้อจ้ะเด้อ สีงามขนาดไก่อบ แหนมหมูใส่หนังจ้า แหนมหมู แหนมหมู ปลาส้มเฮ็ดอีกรอบหนึ่งจ้ะ เฮ็ดอีกรอบหนึ่ง ปลายังมีอยู่